สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูโจร5เม็ดนะครับ แต้มนี้ขออนุญาตตั้งชื่อว่าโจร5เม็ดเพราะว่าถือว่าเป็นแต้มที่สวยงามมากๆนะครับ บันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดทางแพลตฟอร์มสีดำผมเดินแต้มกองโจรเดินหลังนะครับ สู้กับมาตรฐานนะครับ แทรกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต้มนี้มุดเข้าไป แล้วก็มุดเข้าไปนะครับ ได้จังหวะนี้ผมสอกกลับก่อนช็อตนี้นะครับ เป็นการเทคนิคคือการเดินให้เขากินก่อนเพื่อรอจังหวะสวนกลับนะครับอพอดีมันอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ยิงให้เขากินก่อน แล้วเราก็ไปซ้อนท้ายเพื่อที่จะรอจังหวะให้เขากินมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้ทะลุเข้าฮอสนะครับ จังหวะนี้ทะลุไป เดี๋ยวมี 5 เม็ดให้ดูสวยๆนะครับ แต้มนี้เราไปเข้าฮอสเขาก็พยายามทำไมเขาต้องเดิน 31 มา 27 เพราะว่ากันเราต่อ 3 ต่อนะครับ ก็คือตัวนี้ ถ้าเขาเดิน 25 21 ผมคงจะเดิน 11 15 เพื่อต่อ 3 เนาะ1 2 3 อะไรก็ว่าไป เขาก็เลยเดินตัวนี้กัน แต่ที่ไหนได้ เขาโดนหนักกว่าเดิมนะครับ มาดูกันว่าหนักยังไงนะครับ หนักมากครับแต้มนี้ หนักสุดๆนะครับ นี่เลยครับ 1 2 3 4 5 ครับผม โจร5เม็ดครับผม ขอบคุณครับ